พีมารอ C C A D C C รดเลนเหมือนเดิมคือเหมือนเดิมแบบ่ไหน้่ไม่มีเลย่เอาเอาไปที่ไหนดบงแลวนะออวเลอรเอาอกันอไปกนยงไตว์เอสู้ไม้สยแล้วมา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 ามาามา้ามา้ามาามมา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 ามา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 ้ามาามาามามามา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 มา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 ามาามาามา้ามามามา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 ้มาามาามา้ามาามาามามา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 ้ามาามาามา้ามาามาามมามาามาามาา มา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 มมามามาเพื่อนมาแ่ผมได้ด่ามันแน่ไอ้เหี้ยเร็วเรรักเพื่อนเรักเพื่อนเวกชยเลยนะไปการักเพื่อนเรไปการรักเพื่อนเ้เวลำบ้าลองนะำ้อกเพื่อนมามุเลยคุ๊บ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 ไอ้แบกลงแล้วไอ้แบกลงแล้วไอ้เลยทะเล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 ขึ้นมาทขึ้นมาทล้นมา ลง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 ล ปกมมาก็บเบือนไปไปไไไไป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  ยปืนม well, no, yeah, ึงช well ่วยยิงกางไฟดิไปเกี่ยวมึงยงมนหน่อยมึงงมัเล่น้ปเียว่อยไอ้หลตายเลยตายวย้ปวู้ดไปวู้ดไปไปมึงมาป้ายเขียวดีๆมั้ยมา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 มองไม่เห็นเลยอ่ะไม่เห็นอะไรเลยอ่ะกูไม่เห็นกูไหม mọi người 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 mọi vô mọi Vô mọi vào mọi vô mọi vào mọi người mọi người mọi วยมันจุมมันจุมมันจุมเพื่อนเราเฮ้ยมองอะไรไม่เห็นเราไม่ได้นกลับมาเล่นหลังบ้านสวยจุ้มสวยหลังบ้านเราสามพันจุเออจุมไหมมันจุมหลังบ้านเรามันจุมหลังบ้านเรามันจุมหลังบ้านเราลูกกระลดดจุ้มไปแดงจุ้มไปแดง กลับไปเติมไบกลางเลยกลับไปเติมไบกลางเลยกลับไปเติมไบกลางกลับไปเติมใบกางไม่มีใครเห็นผมเลยกลับกลับมาบ้าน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 สวยข่าวเริ่มเยอะละผู้มองอะไรไม่เห็นเลยล่ะ ยือคอมเออยมั้ยิงแล้วบังสังบ้าโดนนะตายหมด้ยกับเนม่ากับเลมาแล้วกับเม่าแล้วตายหมดตายหมดสพ้งส้งกิ้งสก่้งกิ้งสกงสกิ้งสกิ้งสก้งสกิง้งสกิ้งสกิองิ้ง้งกิ้งสกิองสกิ้งส้งื้งสก่งสม่้ง้งส้งก่้งสกิ้งิ้งรกิงก่งิ้งสก้งสกิงกิ้ง้ง้งสกลงิ้งสงง

ไปมัไ้ายหลังบ้านไปไลทางบ้านไปมั้สายหลังบ้านกูโดาท่ากูโดนทโหลังบ้านราเดดามมอกัเดียวกัน่อยังไหวอยู่ยังไหวอยู่กับมาโซเดียวกันก่อนไไม่ได้สายไปไม่ไ้สาย ไได้จอคุดีม่ได้เคุณบ้าไดายล้หน้าเลย่ไดายล้หน้าเลย้อเลยเดี่ยดึงซดึงซอกพี่หลอดดึงซอกพี่หลอดบอกบอกบกเพื่นให้เขาวอร์หน่อยบอกเพื่อนเขาวอหน่อยาีกิีอไม่กัดดีเปนดีดทีไม่กูทีไม่กูทีไมกูทีไกูทีกู ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อยไปหอยไปหนเงี้ยอไปหดแล้วคุจะหลังไปูบให้ตัวตันี้ยเดี๋ยวปุให้เรอยง้ถู่อนมนีันมน่ยมเลยอมายมายมตยแล้วตายนะอยเาวาให้หมดเขาวาเยไปยศกยยยปียี ชุด้ียตะเสียงกชุด้ียตะเียงุดียปืนนลายชุบด้วยชุบายชุปลายไปด้วยไอ้ตัวเบลลเนี่ยนีวสีบื่อี่ว่าไปไปไเลยฟังกูกลับไปดวไปไปาวไปดูตัวไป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  องไม่เห็นเลยปล่อยรชันปล่อยมนลีปอยมาลีดันไปบ้านมันดันไปบ้านมันดันไปบ้านมันไปตุยไปตุไยไปตุ้ยไปตุ้ไมตปตุอยไป้ยไปตุยไตุ้ไปยไมุ่้ยไปตุ้ยไยไปไปตุ้ยไ้ไไไ้ยปยไไ้ไ่้ไ่ไ้ไม่ไไปไไป เดียวตายเอาไปเทลเอาไปทเอาลแกแกกนเอาแบเาแบกคอยู่้วเรอเล่นอไรไปกเียการเล่นไปกูเยการโนไปกูเยการโนดีนะดลไปไล่าคู่ิทคกิลยายิงให้ผมพี่ร้ายิงกลางยิงูยิงูยิงูยิงหูยิงให้ไมมาไหลอดเรียรยเพื่นกุนยิงให้คุยเลยสัตนะ

มีเสี้ามีเสี่้ามีเสี้าเรศเียมาายยมาายยายห่เจอควายหรือข้อมาตหน่อยมายหน่อยเฮ้ึงมังองงี้ดัไั่เยนัดวย

พี่พี่จะตุนถุ่อนได้ข้างหลังหนาบมึงข้างหลังหนามึข้างหลังหนาสบมึงด่าไม่ไหวครับบอนลี้ที่ผมพูดที่ผมพูดเยอะผมเ็นจะตายหายแล้วเจ็บคอหายด่าไม่ไหวเดี๋ยวให้ี่พี่ไปตนถห่อ เพงบัฟเพื่อนอย่าเพงบัฟเี๋ยรอก่อนนะเพื่อนฟูฟอย่าบัฟหยุดบัฟก่อนเพื่อนเตือนล้เอ้ยมึงมึงเตือนเพื่อนหน่อยเบรกหน่อยเบรกยมานยหยุดบนะเว้ยอไหพี่เดียวมารับ่อยดีดวีดี้ยเพื่อนเขาวอลเพื่อนเพื่อนวอลนอยพี่รอพี่รอพี่รอใครนั่งคนเดียวคเ่กูขับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีสองศพกลับลงมานะเดี๋ยวผมไม่ดักแน่